สวัสดีค่ะ เรียนออนไลน์ by คุณครูวินะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าเจอครูวิก็ต้องเรียนวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะทีนี้นักเรียนชั้นป .5 ในวันนี้นะคะครูวิก็ อย่างที่ทราบกันดีว่าครั้งที่แล้วคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องบรรยากาศนะคะ ซึ่งบรรยากาศของเราก็มี 5 ชั้นนั่นเองจำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยววันนี้คุณครูวิก็จะทวนอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความจำที่ดีขึ้นนะคะ แต่วันนี้คุณครูวิมาสอนเรื่องความดันบรรยากาศ ครั้งที่แล้วเรื่องบรรยากาศ วันนี้ความดันบรรยากาศนั่นเอง ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าเอ๊ะไอความดันบรรยากาศมันมีประโยชน์อย่างไร มันเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราหรือแม้กระทั่งว่าแล้วเราดูจากไหนว่าไอ้ความดันบรรยากาศมันมีค่าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ฟังกันค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่อง บรรยากาศของเราครูก็จะกล่าวข้างต้นว่าให้ทราบกันก่อนว่าบรรยากาศคืออะไร บรรยากาศก็คืออากาศที่มันห่อหุ้มโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบด้วยอะไร ซึ่งประกอบด้วยแก๊สด้วยไอน้ำหรือแม้กระทั่งอนุภาคต่างๆนะคะ ซึ่งบรรยากาศของโลกก็คืออากาศที่มันห่อหุ้มเป็นไงคะ ที่ห่อหุ้มโลกนักเรียนเห็นไหม ตรงนี้ก็คืออากาศที่มันห่อหุ้มโลกนะคะ ประกอบด้วยแก๊สอะไร แก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆต่างๆอีกมากมายค่ะ อันนี้คุณทวนความรู้ให้นักเรียนได้ฟังกันเนาะ ต่อไปค่ะ บรรยากาศของโลกมีองค์ประกอบ 3 ส่วน อย่างที่กล่าวไปข้างต้น 1 เลยอากาศ 2 ไอน้ำ 3 อนุภาค อากาศของเรา ไม่ได้ประกอบแค่ออกซิเจนอย่างเดียวนะคะ อากาศของเราเนี่ยประกอบได้หลายส่วนมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันสามารถนะคะ มันประกอบได้หลายๆอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สไนโตรเจน ทำไมถึงบอกว่าแก๊สไนโตรเจน ไนโตรเจนตัวนี้นะคะ จะมีเยอะมากๆเลยในบรรยากาศของเรา มีทั้งหมดตั้ง 78 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็คือแก๊สไนโตรเจนเป็นตัวทำละลายนั่นเองค่ะ ทีนี้มีแก๊สอะไรอีก แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สออกซิเจน แก๊สอาร์กอน แก๊สอื่นๆอีก รวมกันประมาณ 100% นะคะ ดังนั้นเนี่ย สารพวกนี้จะเป็นสารเนื้อเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นสารละลายและเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วกลายเป็นอากาศ ที่เราหายใจกันนั่นเองค่ะ อ้าว ทีนี้อันดับ2คืออะไรนะคะ องค์ประกอบของบรรยากาศก็คือไอน้ำ ไอน้ำก็คือเกิดจากอะไร เกิดจาก การคายน้ำของพืช การหายใจของมนุษย์ หรือสัตว์ หรือแม้กระทั่งการระเหยของห้วยหนองคลองบึง หรือแม้กระทั่งน้ำทะเลมหาสมุทรต่างๆ เกิดการระเหย ดังนั้นในแต่ละพื้นที่นะคะ ไอน้ำก็จะมีไม่เท่ากันเช่นกัน อันที่ 3 ก็คืออนุภาค อนุภาคก็คือเกิดจากของแข็งนะคะ เกิดอะไรคะ เกิดการแพร่กระจายแล้วก็ไปสู่บรรยากาศนั่นเองค่ะ อันนี้คุณครูวิก็อธิบายคร่าวๆ ก่อนเนาะ ค่ะสำหรับการแบ่งชั้นบรรยากาศอย่างที่ทราบกันดีนะ ว่าการแบ่งชั้นของมันเนี่ยประกอบด้วยอะไรคะ มีทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ 5 ชั้นของเรามีอะไรบ้าง 1 เลยโทรโพสเฟียร์ 2 สตราโทสเฟียร์ 3 มีโซสเฟียร์ 4 เทอร์โมสเฟียร์ และ 5 เอ็กโซเฟียร์ค่ะ ซึ่งทั้งหมด 5 ชั้นนี้นักเรียนก็อย่างที่ทราบกันดีว่าในชั้นแรกโทรโพสเฟียร์ซึ่งสูงจากแผ่นดินของเราเนี่ย 6-20 กิโลเมตร ตัวนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกเมฆพายุหรือแม้กระทั่งหิมะหรือลมนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในชั้นนี้เลยนะคะ ชั้นโทรโพสเฟียร์ อันดับ 2 คือสตราโทสเฟียร์เป็นชั้นที่มีความเสถียรภาพสูงสุดเลย ดังนั้นการบินหรือว่าเครื่องบินของเราก็จะบินในชั้นนี้นะคะเนี่ยชั้นนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเห็นลูกศรที่ครูชี้ไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องบินไอพ่นต่างๆ ที่มันจะบินในช่วงนี้ เพราะว่ามีความเสถียรภาพสูงสุดนะคะ ตรงนี้เลยลำดับถัดมาก็คือมีโซสเฟียร์เป็นบรรยากาศที่อยู่จากพื้นตั้งแต่ 50 ถึง 80 กิโลเมตรนะคะ อันนี้คือมีโซสเฟียร์นะคะ ลำดับถัดมาก็คือโทโมสเฟียร์ก็คือสูงตั้งแต่ 80 ถึง 600 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ สูงจากพื้นแผ่นดินของเราเนี่ย ตรงนี้จะเป็น เทอร์โพสเฟียร์ตรงนี้นะคะ ต่อไปอันดับสุดท้ายคือเอ็กโซเฟียร์นะคะ คือตั้งแต่ 600 กิโลเมตรจากผิวโลกขึ้นไปนั่นเองนี่จนถึง 1,000 กิโลเมตรนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือการแบ่งชั้นบรรยากาศของโลกเรานะคะ แบ่งทั้งหมด 5 ชั้นอย่างที่ครูกล่าวข้างต้นเนาะ ลำดับถัดมาค่ะนักเรียนจ๋า นักเรียนดู ในเรื่องของ บรรยากาศก็ต้องเกี่ยวกับความดัน แล้วความดันมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวัน นักเรียนฟังให้ดีค่ะ ความดันบรรยากาศ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความดันอากาศนะคะ คือแรงดัน ของอากาศที่กระทำต่อผิวโลก เอาใหม่นะ คือ แรงดันหรือความดันอากาศที่กระทำต่อผิวโลก หรือค่าของแรงดันอากาศต่อ1หน่วยพื้นที่นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ แรงดันอากาศจึงมีหน่วยเป็นพาสคาลนะคะ หรือนิวตันต่อกิโลเมตรนั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูสูตรของเรานะคะ เมื่อกี้จากความหมายของมันเดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง ความดัน pressure นะคะ คือ P ใช้สัญลักษณ์คือ P P pressure คือความดันจะเท่ากับอะไร เท่ากับแรงดัน F คือแรงนะคะ F คือแรงดันต่อ พื้นที่ เอาใหม่นะ P แรงดันเท่ากับ P ความดันครูพูดผิดนะคะ P ความดันเท่ากับแรงดันต่อพื้นที่ แรงดันจะเท่ากับนิวตัน จำได้ไหมคะ ที่ครูเคยสอนนักเรียนเรื่องแรงเรื่องแรงนิวตันมาจากไหนนิวตันจะมาจากคำว่านักวิทยาศาสตร์เซอร์ไอแซคนิวตันที่ค้นพบเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้มาดูแรงมีหน่วยเป็นนิวตันต่อพื้นที่พื้นที่ของเรามีหน่วยเป็นตารางเมตรนะคะดังนั้นหน่วยของความดันอากาศมันจึงมีหน่วยเป็นอะไร มันจึงมีหน่วยเป็น นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองค่ะอันนี้สูตรง่ายๆนะคะสูตรง่ายๆสไตล์ครูวิฟังให้ดี P เท่ากับ F ส่วน A F คือแรงแรงอะไรแรงดัน A คือ พื้นที่พื้นที่คืออะไรตารางเมตรจากนั้น นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองค่ะนี่คือหลักการจำง่ายๆนะคะอ่ะต่อไป จากเรื่อง ความดันเราจะสรุปได้ดังนี้นะคะ1เลย อากาศนะคะทุกพื้นที่จะมีแรงดันทุกพื้นทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นเวลานักเรียนเป่าลูกโป่งจะสังเกตว่ามันจะดันทุกส่วนออกมานะคะแรงดันทุกส่วนนะคะจากทุกทิศทางเลยนะคะส่วนความดันภายนอกก็ดันมาทุกทิศทางเช่นเดียวกัน หรือแรงดันอากาศนะคะเนี่ยมันก็ดันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดันเข้าดันออกเนี่ยตามนี้นะคะอันนี้คือขวดของเรา นะคะมันจะมีแรงดันทุกทิศทางเลย อันดับ2ค่ะ ข้อที่2ก็คือแรงดันมันจะมากมันจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นที่ อ่ะแล้วพื้นที่เกี่ยวอะไรพื้นที่เกี่ยวข้องดังนี้นะคะถ้าพื้นที่รับแรงมากความดันจะน้อย จากรูปพื้นที่ใหญ่ ความดันจะน้อยแต่อันนี้คือแรงเท่ากันนะคะ พื้นที่ใหญ่แรงดันจะน้อยแต่ถ้าพื้นที่ น้อยแรงดันจะมาก นะคะอันนี้เกี่ยวกับพื้นที่ ถัดมา แรงดันอากาศจะอยู่ที่แรงกระทำแรงมากความดันมาก ผลักมากเนี่ยหรือว่าดันมากแรงดันก็จะมากดันน้อยแรงน้อยความดันก็จะน้อยเช่นเดียวกันค่ะ นะอันนี้คือลักษณะของแรงดันข้อที่4ความสัมพันธ์แรงดันขึ้นอยู่กับความสูงจากระดับน้ำทะเล ถ้าสูงระดับเดียวกัน นะคะความดันจะมีค่าเท่ากัน สมมุตินักเรียนยืนอยู่พื้นที่เดียวกันความดันมันก็จะเท่ากัน พื้นที่แนวราบนะคะ มันก็จะพื้นที่ก็จะมีความดันเท่าๆกัน แต่ถ้าพื้นที่สูงขึ้น สมมุตินักเรียนขึ้นภูเขา ความดันอากาศมันก็จะมีค่าน้อยลดลงไปตามระดับของน้ำทะเล เช่น อันนี้เรียนดูรูปภาพนะคะ ตัวนี้ก่อน จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ มันจะมีแรงดันนะคะ ถ้าเท่ากัน พอนักเรียนขึ้นไปสูงสูงสูงขึ้นไปแรงดันเป็นไงคะ แรงดันมันมีค่าลดลงค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ บนพื้นโลกบรรยากาศมีความดันบรรยากาศ 700 มิลลิลิตรปรอท มิลลิลิตรปรอท มิลลิเมตรปรอท เห็นไหม ความดันอากาศ 760 มิลลิเมตรปรอทนะคะ น้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศา แต่บนยอดเขาเนี่ย ความดันมันจะน้อยกว่า 760 มิลลิลิตรปรอทนะคะ มิลลิเมตรปรอท ดังนั้นน้ำเดือดเนี่ยมันจะต้องใช้เท่าไหร่ มากกว่าอะไร 100 องศา ดังนั้นอุณหภูมิมันต้องสูงกว่า 100 องศา น้ำมันถึงจะเดือดนะคะ อันนี้คือลักษณะของความสูงกับความดัน ยิ่งสูงความดันยิ่งน้อยนะคะ ซึ่งปกติพื้นโลกความดัน 760 นั่นเองนะ อันนี้คือครูอธิบายให้ฟัง ลำดับถัดมาค่ะ สำหรับเครื่องมือวัดความดันอากาศนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ตัวอย่างที่ให้นักเรียนดู อันแรกคือบารอมิเตอร์แบบปรอทนะคะ อันนี้ก็คือการใส่ปรอทลงไปนะคะ แล้วก็คว่ำลงในอ่างปรอท จากนั้นทำไง ก็ดูว่ามันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็อ่านค่าตามนั้น ส่วนอันที่2 แอนนิรอยด์บารอมิเตอร์ อันนี้ก็คือใช้หลักการอัดตัวของความดันนั่นเอง มันอัดตัวปุ๊บแคปซูลที่อยู่ข้างในมันก็จะยุบตัวนะคะ เข็มมันก็จะชี้ตามค่าความดัน อันนี้คือง่ายกว่าอันนี้นะคะ ถัดมาคือบารอกราฟ บารอกราฟเป็นแบบไหน มันเป็นบารอมิเตอร์นะคะ บันทึกความดันโดยในรูปกราฟให้เราดูนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่ อันนี้นะคะ ดังนั้นเครื่องมือวัดความดันอากาศมันคือบารอมิเตอร์นั่นเอง แต่อยู่ที่ว่าเป็นบารอมิเตอร์แบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบารอมิเตอร์แบบปรอท หรือแอนนี่บารอมิเตอร์ หรือบารอกราฟก็เป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ มี3ตัวอย่างให้ดู อ่ะ ลำดับถัดมาสำหรับประโยชน์ของแรงดันอากาศ มันมีประโยชน์มากมายเลย มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันมากมายเลยนะคะ สังเกตไหมเวลาเราขึ้นลิฟต์ไปห้าง ทำไมเรารู้สึกหูอื้อ นักเรียนเคยรู้สึกไหมทำไมหูอื้อนะมันเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องเพราะว่าอะไรคะเกี่ยวข้องเพราะว่าความดัน อากาศที่ไม่เหมือนกันหรือความดันที่ เปลี่ยนไปดังนั้นทำให้หูของเราเป็นไง หูอื้อนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของแรงดันไม่ว่าจะเป็นหลอดดูดก็ใช้แรงดันเหมือนกันนะคะแรงดันอากาศสเปรย์เวลาฉีดใช้แรงดันเหมือนกันหรือแม้กระทั่งอะไร อันนี้เห็นไหมอันนี้แป้นดูดใช่ไหม เวลาเราแปะไปความดันอากาศก็จะดันตัวให้ตัวเนี้ยติดไปกับพื้นนะคะซึ่งเราเวลาเราแปะเนี่ยต้องเป็นพื้นที่มันเรียบมันถึงจะติดอยู่เนาะอันดับต่อไปก็นี่เห็นไหมเครื่องสูบน้ำกาลักน้ำกาลักน้ำคืออะไรก็คือการใช้สายยางเนี่ยดูดจากที่สูงลงที่ต่ำนั่นเองนะคะน้ำก็จะไหลตามสายออกไปนะคะ อันดับต่อมามีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ ก็มีอะไรปากกาหมึกซึมก็เช่นกันใช้แรงดันอากาศเหมือนกันเลยค่ะหรือแม้กระทั่งเข็มฉีดยาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็ใช้แรงดันอากาศเช่นเดียวกันอันนี้คือลักษณะประโยชน์ของมันเนาะ อันนี้นะคะนี่คือลักษณะของแรงดันอากาศประโยชน์ของมันนี่ตั้งแต่ดูดน้ำจากขวดใช้หลอดดูดการดูดของเหลวเข้าอะไรคะเข็มฉีดยาหรือการเจาะนมกระป๋องต้องเจาะ2รูเจาะรูเดียวจะไม่ค่อยออกนะคะต้องใช้2รูเพื่อให้มันดันอีกข้างหนึ่งแล้วก็ไหลอีกข้างหนึ่ง4ก็คือการถ่ายของเหลวที่ครูพูดไปก็คือการลักน้ำนั่นเอง5ก็คือใช้แป้นยางดูดนั่นเองเห็นไหมที่จุ๊บๆกับแปะกับกระจกนะคะที่เป็นตุ๊กตา อ้าว ถัดไปนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมีวิดีโอนะคะที่เกี่ยวข้องกับแรงดันอากาศให้นักเรียนดูเดี๋ยวนักเรียนดูถัดมาแล้วนักเรียนค่อยอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามเอ๊ะทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันค่ะ
ไม่แล้ว มันลดลงเรื่อย
โอเค3 2 1
โอ้ เฮ้ยนั่นมีเหล้าด้วย
มีเศษเบียร์ว่ะออกมาด้วย
ตั้งแต่นี่กระป๋องเบียร์
ดูการทดลองจบไปแล้วเป็นยังไงคะตื่นเต้นไหมเอ่ย สำหรับการทดลองเรื่องนี้เกี่ยวกับกระป๋องโค้กที่โดนความร้อนนะคะทำให้เกิดการยุบตัวนักเรียนรู้ไหมว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะทำไมมันถึงเกิดการยุบตัวนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะเนื่องจากว่าความดันที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันโดนความร้อนนะคะความดันอากาศจะมีค่าข้างในกระป๋องนะคะจะมีค่าน้อยลงนะคะน้อยลงกว่าข้างนอกทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นดังนั้น อากาศด้านนอกนักเรียนดูจากลูกศรเป็นยังไงคะ มันเลยดันนะคะมันเลยดันนะคะดันเข้าไปข้างใน นะคะความดันอากาศจากภายนอกดันนะคะแล้วก็บีบให้กระป๋องเกิดอะไรขึ้น เกิดการยุบตัวลงนั่นเองค่ะเห็นไหม นี่นะคะอากาศข้างนอกบรรยากาศความดันอากาศข้างนอกเนี่ยมันจะดันให้เข้าเนื่องจากข้างในเนี่ย ความดันอากาศมันน้อยมันเลยอัด แล้วทำให้กระป๋องเนี้ยยุบตัวลงนั่นเองค่ะ อันนี้คือลักษณะนะคะที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่บอกว่ากระป๋องโค้กเกิด อะไรนะคะเกิดการยุบนั่นเองค่ะ ที่มาดูอันสุดท้ายนะคะมอบหมายงานวันนี้นะคะสำหรับคาบนี้ครูวิก็ขอมอบหมายงานนะคะให้นักเรียนทำใบงานหน้าที่7นะคะในเรื่องความดันบรรยากาศนะคะดังนั้นวันนี้นะคะ ครูฝากไว้ว่าเขียนลายมือด้วยความตั้งใจและเป็นระเบียบนะคะและอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในกระดาษให้เรียบร้อยจากนั้นยังไงคะจากนั้นนักเรียนค่อยเขียน หรือว่าค่อยถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูวินะคะถ้านักเรียนมีเวลาว่างนักเรียนก็ ระบายสีเพิ่มเติมได้ค่ะวันนี้สำหรับคาบนี้ครูวิก็มีเรื่องที่จะ สอนนักเรียนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คาบหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ